มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนพายุฤดูร้อนถล่มหนักแน่วันนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสี่ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศประจำวัน ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และทะเลจีนใต้แล้ว ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักบางแห่ง ซึ่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาและสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไปด้วย สำหรับลมตะวันตกและก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยลง เว้นแต่ในภาคเหนือมีลมอ่อนพัดปกคลุมแล้วก็มีฝนน้อยทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีมากขึ้นค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ โดยมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะ และมีลูกเห็บตกบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ โดยจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลาค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ